ออลุงเรือง h ช n แนลสวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวโชคหลัง SPN นะครับตัวนี้เป็นแก๊สในตัวปรับรีบาวแท้นะครับและ FC หลายๆท่านอาสอบถามเข้ามาว่าจะให้รีวิวตัวนี้ว่าปรับหนืดปรับแข็งอ่อนปรับหนืดมากหนืดน,น้อยได้แบบไหนวิธีใช้เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกนะครับว่าวิธีใช้ แบบไหนนะครับนะครับก่อนอื่นเราจะรู้จักโชคตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้เป็นโชค S P N แก๊สในตัวปรับรีบาวแท้ความยาว320ใส่เวฟ 110i 125ใส่ได้นะครับจะจะต่ำนิดนึงเพราะว่า125จะ330นะครับ335 330แต่ตัวนี้320นะครับใส่กำลังสวยนะครับ ตัวที่เป็นงานแท้นะครับจากโรงงานเลยนะครับเพราะผมตัวนี้สั่งจากโรงงานโดยตรงนะครับมีใบรับประกันพร้อมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีใส่ก็คือใส่ด้านนี้เอาด้านนี้ออกนะครับก็สังเกตง่ายๆครับด้านนี้ออกก็จะมีตัวเนี่ยครับเขาจะตั้งจากโรงงานจะตั้งกลางมานะครับตั้งกลางเอาด้านนี้ออกมา เราอย่าเพิ่งไปปรับเล่นนะครับตัวนี้ใส่ก่อนแล้วก็กดดูว่าเราพอใจขนาดความหนืดขนาดไหนก็นี่ครับตัวนี้จะมีเขียนว่าตัว S กับตัว H ตัว S นี่คือซอฟซอฟก็คือหนืดน้อยความหนืดจะน้อยนะครับส่วน H ก็คือความหนืดจะมากก็จะหนืดแบบขึ้นช้าเวลาก,กดแล้วโชคจะขึ้นช้าอะไรตัว าใส่กับตัวรถก็คือท้ายจะขึ้นค่อยๆขึ้นนะครับถ้าหนืดมากอันนี้ความหนืดเนี่ยปรับได้ข้างละคือไปด้านไปด้านซอฟนี่ปรับไปก็จะมีอยู่10ระดับส่วนมาด้านฮาร์ดด้านเฮดก็คือจะมี10ระดับเหมือนกันส่วนอันนี้เขาจะตั้งอยู่ที่ระ,ระดับ10คือกลางคือขวาซอฟสิบฮาร์ดสิก็เป็น20ใช่ไหมครับก็คือกลางตอนนี้อยู่ในระดับกลาง ตอนนี้เวลาใช้ก็คือกดลงไปก็จะอ,อยู่ที่ลูกค้าอยู่ที่ f c ชอบว่าจะชอบแบบหนืดกระดับแบบไหนอันนี้ต้องไปตั้งเองนะครับจากโรงงานจะตั้งมาตั้งมาระดับกลางส่วนแข็งอ่อนไม่เกี่ยวนะครับอันนี้คือความหนืดเฉยเฉยนะครับไม่เกี่ยวกับแข็งอ่อนนะฮะแข็งอ่อนก็คือนี่ครับเรามาดูตัวนี้ตัวนี้แข็งอ่อนก็คือเฮดกับเอสเหมือนกันคือฮาร์ดกับซอฟเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เราจะดูที่ตัวสปริงไอตัวเกียวตัวนี้เราดูที่กัวเกียวเห็นไหมฮะตัวเกียวจะมีถึงมาถึงตรงนี้ก็คือฮาร์ดก็คือขันให้ดันลสปริงลงมาเพื่อให้เพื่อให้อ่าแข็งแข็งขึ้นอันนี้คือความแข็งอ่อนนะฮะตัวล่างนี่ไม่เกี่ยวแล้วนะครับเกี่ยวตัวนี้ตัวเดียวก็คือลูกค้าอ่าคลายน็อตตัวนี้ก่อนนะครับคลายน็อตตัวนี้แล้วก็ปรับ แข็งอ่อนได้เลยครับตามที่เราต้องการนยครับตามที่เราต้องการเลยนะครับส่วนมากจะทางโรงงานจะตั้งมาะระดับกลางเหมือนกันตัวตัวนี้พอตั้งเสร็จเรียบร้อยหมุนเสร็จเรียบร้อยก็มาล็อกกลับมาล็อกน็อตตัวนี้ให้แน่นเหมือนเดิมนะครับง่ายๆเองครับไม่มีอะไรมากคะก็คืออยู่ที่ความชอบของอของเราเองนะครับว่าเราชอบ หนืดขนาดไหนแข็งขนาดไหนนะครับก็คือตั้งได้ตามต้องการนี่ครับเฮดคือฮาร์ดนะฮะเฮดคือแข็งหรือหนืดส่วนซอฟนี่คือหนืดน้อยแข็งน้อยมี20ระดับนะครับข้างละ10นะครับตัวนี้งานของแท้นะครับงานสวย สองข้างจะเหมือนกันนะฮะสองข้างปรับเหมือนกันส่วนมากสปริงนี่คือถ้าเกิดเราซ้อนบ่อยๆก็อาจจะปรับให้มันแข็งขึ้นนิดนึงอ่าแต่ถ้าแข็งมากความเหนืนก็จะมันก็จะดีดแข็งมากมันก็จะดีดมากกว่าเราก็ต้องไปปรับตัวหนืดช่วยปรับให้หนืดขึ้นถ้าปรับแข็งเราต้องปรับให้หนืดขึ้นถ้าปรับอ่อนเราก็ปรับให้หนืดน้อยลงตามไปด้วยนะครับคือสเต็ปมันจะตามกันนะฮะสองตัวนี้ บนกับล่างส่วนตัวนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับตัวนี้มันตัวนี้สําหรับเติมน้ำมันจากโรงงานนะฮะเติมน้ามันเติมแก๊สจากตัวนี้ตัวนี้ไม่เกี่ยวอย่าไปอย่าไปขันนอกเด็ดขาดนะครับเพราะถ้ารั่วแล้วก็ต้องส่งโรงงานอย่างเดียวทาเองไม่ได้ก็ส่วนบูธตัวนี้บูธตัวบนบูธตัวล่างหลายคนไม่รู้นะครับนึกว่าคนละรุ่นกันจริงๆบูธตัวนี้เขามีให้ในกล่องนะครับใส่ได้ทุกรุ่น บางรุ่นไปใส่รุ่นเก่าจะมีบูทในตัวใช่างนี้แกนน็อตจะเป็นบูทในตัวก็คือหรือเป็นแกนแค่เบอร์สิบสี่ก็จะใส่ตัวนี้ได้เลยครับแต่ถ้าเป็นบูทในตัวเป็นเบอร์สิบเจ็ดก็ต้องเปลี่ยนบูทฮะเปลี่ยนบูทมีบูทในกล่องให้ก็คือใส่ได้เลยครับอันนี้ผมมีแจของแท้จากโรงงานนะครับจากบริษัท spn โดยตรงนะคระส่วนของเทียมไม่ต้องถามนะครับเพราะไม่มี โอเคครับก็ถ้าไหนไม่ไม่เข้าใจก็ทักมาสอบถามได้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งช่อง YouTube แล้วก็ a c e b o o k เพจแฟนเพจให้ด้วยนะครับออลลุ่งเลือง c h ชาแนลแล้วก็ออลุงเลืองเลสซิ่งช็อปอะไรราคาถูกครับผมขอบคุณครับ